ก็สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะพามาดูรถอีกหนึ่งคันนะครับที่เราจะทำการเตรียมส่งมอบให้กับคุณลูกค้านะครับ สำหรับคันนี้เป็น NISSAN ALMERA นะครับรุ่น V นะครับรหัสตัว V ราคา หกแสนกับ เก้าพัน บาทนะครับตัวนี้เป็นสีเทาถ้าเป็นสีเทาเมทัลลิกเนี่ยครับจะเพิ่มเงินอยู่ที่ ห้าพัน บาทรวมราคาแล้วก็จะเป็น หกแสนหนึ่งหมื่น กับ สี่พัน บาทนะครับเรามาดูกันครับว่ารุ่นนี้ผมได้ทำการแต่งอะไรให้กับคุณลูกค้าไปบ้างรุ่นนี้จะแต่งแบบเรียบๆนะครับเรียบๆหรูๆไม่ได้ใส่สเกิร์ต ที่ใส่ติดตั้งลูกค้าสั่งติดตั้งเพิ่มเข้าไปก็จะเป็นตรงนี้ครับ ตัวนี้ เป็นไฟตัดหมอกครับรุ่น V จะไม่มีไฟตัดหมอกแถมมาให้นะครับ ตัวนี้ลูกค้าสั่งติดตั้งเพิ่มเข้าไปนะครับ ก็จะประมาณนี้สำหรับจุดเด่นของรุ่นนี้ที่ลูกค้าสั่งแต่งเพิ่มเติมไม่ได้อยู่ที่ภายนอกนะครับจะเป็นอยู่ที่ภายในนะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมพาไปดูที่เราแต่งเพิ่มเติมให้กับคุณลูกค้าภายในห้องโดยสารครับผม โอเคนี่ครับ ที่เรา ตกแต่งเพิ่มเติมให้กับคุณลูกค้านะครับก็จะเป็นนี่เลยเบาะหนังนะครับสีดำ นะครับนี่ ปกติแล้วถ้าเป็น NISSAN ALMERA ทุกรุ่นของเราเลยครับ เบาะที่มากับโรงงานหรือว่ามาจากตัวรถเนี่ยมันจะเป็นเบาะผ้าแต่ส่วนใหญ่แล้วลูกค้าที่แต่งจากทางศูนย์เราไปก็ส่วนใหญ่ก็จะแต่งเปลี่ยนเป็นเบาะหนังให้ทั้งหมดนะครับเพราะว่าเบาะหนังจากศูนย์เรามันสวยจริงๆนะครับแล้วก็สามารถเลือกแบบได้เลือกสีได้หลายแบบเลยนะครับเรามาดูลายตัวนี้กันบ้างนะครับว่าลายตัวเนี้ยประมันเป็นประมาณไหนนะครับนี่ นี่ นี่นะครับ ลวดลาย มันจะมี ลูกเล่นตรงนี้ด้วยนะครับอันนี้คือเราสั่งทางร้านนะครับให้ ทำเป็นลายประมาณนี้เย็บตะเข็บแบบนี้นะครับนี่ แล้วก็จะมีตรงนี้ด้วยครับมีเล่นลูกเล่นตรงนี้ด้วย ตัวเนี้ยที่จริงแล้วเราสามารถเลือกได้นะว่าเราอยากได้เป็นสีอะไร เป็นสีแดงไหมแต่อันนี้ลูกค้าชอบโทนสีดำทั้งหมดนะครับก็เลยออกมาเป็นสีดำๆแบบนี้นะครับแล้วก็แผงคอนโซลหน้าปกติแล้วมันจะเป็นสีครีม แต่ตัวนี้ก็คือ นี่ สั่ง เปลี่ยนเป็นสีดำนะครับ ทำให้ภายในรถตัวเนี้ยมันจะออกโทนดำทั้งหมดนะครับด้านหลังก็จะมีลวดลายเหมือนกันนะครับ ทางด้านหลังและด้านหน้าเลยนะครับ สำหรับรุ่น V ตัวนี้ก็มีเทคโนโลยีกล้องมองรอบคันมาให้เหมือนกับรุ่น วี แอล เลยนะครับก็สำหรับใครที่อยากประหยัดงบไม่อยากไปตัว วี แอล ซึ่งค่างวดอาจจะแพงหรือว่าราคามันอาจจะสูงขึ้นนะครับก็มาเล่นตัว V ก็ได้ครับฟังก์ชันเพียงพอต่อการใช้งานแล้วนะครับสมมุติผมเข้าเกียร์ R นี่ ขึ้นกล้องมองรอบคันมาให้นะครับ แล้วก็สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay ได้ มีแอร์แบบออโต้มาให้เหมือนกัน หน้าจอไม่น้อยหน้าตัว Top วี แอล เลยนะครับ ก็คือนี่ เป็น ที เอฟ ที ขนาด เจ็ด นิ้วเหมือนกันนะครับ ที่ฟังก์ชันที่ไม่มีเหมือนตัว วี แอล ก็จะมีแค่พวงมาลัยตรงนี้ ถ้าเป็น วี แอล มันจะมีหุ้มหนังมาให้ใช่ไหมครับ แต่ตัวนี้มันจะเป็น Urethane แล้วก็มีปุ่มมัลติฟังก์ชันเหมือนกับตัว วี แอล เลยนะครับ แล้วก็ส่วน Airbag Airbag วี แอล มันจะมี หก ลูกใช่ไหมฮะ ส่วนตัวนี้จะมีจะเป็นคู่หน้า แล้วก็ระบบ Blind Spot นี่ แจ้งเตือนมุมอับสายตาขณะเปลี่ยนเลน มันจะอยู่ตรงกระจก ถ้าเป็นตัว วี แอล นะ แต่ตัวนี้ไม่มีนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกก็คือไฟตัดหมอกตัว วี แอล มามีมาให้ แต่ตัวนี้เราก็สามารถใส่ไฟตัดหมอกไปได้เหมือนกันนะครับ ก็จะเหมือนตัว วี แอล เลยนะครับ ในราคาห่างกันประมาณ สามหมื่น บาท ก็จะได้ฟังก์ชันประมาณนี้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมต้องไปส่งมอบให้กับคุณลูกค้าก่อนนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆนะ ไม่ได้พูดเกี่ยวกับรายละเอียดตัวรถอะไรมากนะครับ เพราะว่า Almera เนี่ยเราคุยรายละเอียดตัวรถกันให้ทุกคลิปละ เรื่องเทคโนโลยี เรื่องภายนอกภายในอันนี้เรามาดูออปชันเสริมกันบ้างว่าลูกค้าแต่ละท่านเนี่ยมีความชอบไม่เหมือนกันนะครับ ก็คือจะสั่งแต่งไม่เหมือนกัน บางคนชอบเบาะสีครีมเหมือนที่เรารีวิวไปคันที่แล้วใช่ไหมครับ แต่ตัวนี้ลูกค้าชอบโทนสีดำ สามารถสั่งได้ลูกค้าชอบแบบไหนก็สั่งมาได้เลยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมไปส่งมอบให้กับคุณลูกค้าก่อนครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ